ตอนแรกก็คิดว่าของมือสองมีแต่ของเก่า แต่จริงๆแล้วผมจะมาบอกความลับที่ทุกคนไม่รู้กันครับ ว่าที่ร้านเขามีสินค้ารายการพิเศษแอบเก็บคัดเอาไว้ จนผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสินค้าเหล่านั้นเป็นสินค้ามือสอง ถ้าพี่ๆเซลล์เขาไม่พาผมมาดูให้เห็นกับตาตัวเอง และนี่คือตัวอย่างสินค้าสวยๆที่ทางร้านเขาแอบเก็บคัดเอาไว้ครับ อย่าง armchair หัวกะโหลกสีทองตัวนี้ใหญ่ขนาดนี้เริ่มต้นเพียงไม่ถึงหมื่นต่อด้วยชุดตุ๊กตาโครงกะโหลกกะลาสีเรือได้ถึง สี่ ตัว เริ่มต้นหลักพันเนี่ยนะ และอย่างเก้าอี้เจ้าชาย แขนม้วน ดึงกระดุมคิตตันเท่ๆแบบนี้เริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น อย่างหีบไม้บุผ้าเห็นว่าเป็นงานจากอิตาลีเขาเริ่มต้นแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเอง มาดูโคมไฟตั้งโต๊ะคู่นี้ สีดำโคตรเท่ ใหญ่ขนาดนี้ เริ่มต้น ห้าพัน บาทได้ถึง สอง ตัวเลย และพี่ที่ร้านบอกว่าของที่คัดเข้ามาประมูลจะเป็นสินค้าสภาพดีๆสวยๆถึงจะเป็นของมือสอง แต่รับรองได้เลยว่าสภาพกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกแน่นอน และนี่ครับคือพิกัดโกดังเก็บของสวย ทางร้านเขาจะเก็บของสวยๆ บางทีมีเพียงไม่กี่ชิ้น และรายการของที่จะเข้าร่วมประมูล ทางร้านจะเก็บเอาไว้ที่นี่เป็นอย่างดี มีหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จากบ้าน dark ของสไตล์หลุย เฟอร์วินเทจ เฟอร์ outdoor หรือจะเป็นเฟอร์มินิมอล รวมถึงเฟอร์ luxury ด้วยนะครับโดยลูกค้าทุกท่านสามารถตั้งราคาสินค้าได้ด้วยตัวเอง ถ้าอยากได้จริงๆ ก็ต้องสู้ราคากันหน่อยครับ หากฟังมาถึงตอนนี้ และสนใจที่จะเข้าร่วมประมูล สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้ายังไม่เข้าใจ ทักแชทถามแอดมินทางร้านได้เลย